สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างบินรถมือสองนะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ก็มาถ่ายช่วงเที่ยงวันนะ ก็จะมารีวิว Mazda Family คันนี้นะ เป็นกระบะ มือสองราคาถูกนะ จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับนะ รถตอนนี้นะครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนะ อำเภอหล่มเก่านะ อ่านี่นะครับสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มซื้อขายนะ เป็นกลุ่มไลน์นะครับ เป็นแบบนี้นะ ให้คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มไลน์ซื้อขายเนาะเป็นกลุ่มแบบนี้นะก็จะมีพ่อค้าหรือคนที่ตามหารถอยู่อยู่ในกลุ่มนี้นะก็ นะก็คอมเมนต์มาเนาะเดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มนะครับนะ โอเค ก็เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมขอกลับกล้องรีวิวคันนี้ก่อนเนาะไปครับ นี่ครับก็เป็น Mazda นะคันนี้นะ อ่าก็ขอกำลังใจในการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอสักหนึ่งครั้งนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการหารถมาให้เพื่อนๆได้ชมกันทุกวันนะครับนะ อ่าคันนี้อ๋อเดี๋ยวดูเอกสารสักหน่อยนะครับนี่นะ เป็นคู่มือจดทะเบียนนะครับ แล้วก็พรบนะคันนี้สองห้าหกสี่นะสามกพสองห้าหกสี่นะยังไม่ขาดเกินนะครับนะขาดแล้วแต่ยังไม่เกินนะ กระจกดีนะกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับอ่า อ่าเดี๋ยวดู เล่มทะเบียนนิดนึงนะครับ ก็คันนี้จดทะเบียน อันนี้เป็นป้ายพิษณุโลกนะครับหกห้าห้าสามนะครับ อืมรถคันนี้จดทะเบียนนะครับ วันที่สามกุมภาพันธ์สองห้าสามแปดนะนี่นะครับ เครื่องพันสี่นะคันนี้นะครับ เบนซินนะครับนะอ่าเป็นเบนซินนะคันนี้ อ๋อ นี่ครับก็เอกสารพร้อมโอนนะครับนะนี่นะ ชุดโอนครบนะครับคันนี้นะ อืม ก็เดี๋ยวดูรีวิวภายนอกสักหน่อยนะ อ่าครับคันนี้นะครับบงหกห้าห้าสามป้ายพิษณุโลกนะครับ แต่รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่านะ นี่นะครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้สีไม่ค่อยสวยนะ สีถ้ามาดูจริงๆ สีไม่ค่อยสวยนะครับเนี่ยนะ นะครับ สีไม่ค่อยสวยนะครับ สัตว์สีมาแต่สีไม่ค่อยสวยนะครับเพราะเก็บงานมาแล้วนะแต่สีไม่ค่อยสวย เดี๋ยวดูรอบๆคันก่อนนะ อืม กระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดู อ่า นี่ครับกระบะแต่อยู่ใต้ท้องสักหน่อยนะ ตอนนี้มียางอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้นนะครับ นี่นะ ใต้ท้องนะครับ อันนี้มียางอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้นนะครับ มีกันชนท้ายนะครับ มีกันชนท้ายด้วยนะ ตามคัสซีต่างๆนะครับ คันนี้มียางอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้นนะครับ คันนี้เบนซินนะนะครับเบนซินนะครับ อ่าล้อนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดู ภายในนะ เดี๋ยวผมจะพาขับขี่ให้ดูด้วยนะครับคันนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวมาดูภายในสักหน่อยนะครับ นี่เนาะเบาะ เบาะ นี่นะครับ เบาะนี้ข้างหลังนี่นั่งได้นะ นะครับ เห็นไหม ข้างหลังเบาะหลังนะนี่นะครับ เนี่ยเบาะหลังกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับ เนี่ยภายในคอนโซล ถือว่าโอเคนะเครื่องเสียงที่ใช้ได้ด้วยนะครับเนี่ย ครับนี่นะ
เคียงกัน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะแต่ว่าเครื่องเสียงใช้ได้เสียงใช้ได้นะครับนะไมค์ขึ้นเดี๋ยวไปลองกันนะ ก็ภายในก็จะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวจะไปทดลองขับขี่กันสักหน่อย นะ นี่นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ท ฟังเสียงนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราไปลองขับขี่กันนะครับ ประตูเปิดง่ายนะคันนี้นะกระจกเป็นกระจกมือหมุนนะเนี่ยครับ ใช้ได้นะ อ่ามือหมุนใช้ได้ครบนะครับ นี่นะเดี๋ยวไปลองขับขี่กันสักหน่อยเดี๋ยวดูเลขไมล์ก่อนนะครับ เลขไมล์อยู่ที่สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบนะครับแต่เลขไมล์พวกนี้ขึ้นทุกจุดนะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันความร้อน ไมล์วัดรอบนะครับแล้วก็ ไมล์นะอ่า ก็เดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงสักนิดนึงก่อน เดี๋ยวดูเครื่องยนต์ก่อนนะครับ อืมสตาร์ททีเดียวติดนะนะครับ อ่าสตาร์ททีเดียวติด ก็เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์สักหน่อยก่อนเนาะ ไปครับ นี่ก่อนจะไปขับขี่ก็ขอดูเครื่องสักหน่อย นี่นะครับ อ่าเครื่อง เบาๆเครื่องเดินเงียบๆกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวดูเลขเครื่องกับเลข คัสซีด้วยนะเดี๋ยวดูดูคร่าวๆก่อนอ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ดีกว่า ดูน้ำมันเครื่องสักหน่อย นี่นะ อ่า ไม่ไอนะคันนี้นะ นะครับไม่ไอ นี่ครับเครื่องยนต์ก็เงียบๆนะเดินเบาปกติไม่มีปัญหานะ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูเลข ตัวถังกับเลข คัสซีนิดนึงครับ เลขเครื่อง นี่เลขตัวถังนะครับ เลขตัวถังตรงนะ แล้วก็เลขเครื่องก็อยู่ตรง นะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งหกสี่นะครับตรงนะครับ เข้าได้ทุกเกียร์นะครับ ไม่หลุดไม่หลวมไม่เด้งนะครับ อ่าเรือนไมล์ใช้ได้ครบนะครับเนี่ยนะ ขับปล่อยมือถ่ายรูป นะครับเกียร์สี่ โอ้คันนี้มีห้าเกียร์นะเนี่ย อ่าครับนี่ครับ พุ่งพุดพุ่งพุดนะครับนี่นะ เกียร์ห้าครับเนี่ยครับ ยืนพื้นเก้าสิบหนึ่งร้อยเก้าสิบหนึ่งร้อยนะครับเนี่ยนะ อ่า นิ่งๆเลยทีเดียว นะครับศูนย์ดีนะคันนี้นะวิ่งทางไกลได้ไม่มีปัญหานะ อ่าครับนี่นะ เครื่องนิ่งไม่สะดุดไม่วูบครับคันนี้ เลขไมล์เกไมล์เกน้ำมันใช้ได้ครบนะครับ อ่า ชิวๆเลยทีเดียว อ่า ก็สำหรับ Mazda Family คันนี้นะครับ เจ้าของนะครับเขาเปิดราคาไว้ที่ สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสองพัน บาทนะครับนะก็เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์เจ้าของรถนะครับ ไว้ที่ชื่อคลิปเหมือนเดิมนะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคันไหนสนใจก็โทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้โดยตรงนะครับนะ ก็ สามหมื่นสองพัน บาทแค่นั้นเองนะครับนะสภาพสภาพนี้ผมว่าหายากนะ สภาพสวยๆแบบนี้นะแล้วรถพร้อมใช้งานเลยครับ เอาไปไม่ต้องซ่อมอะไรแล้วนะใช้งานได้เลยนะรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่านะ ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันอื่นก่อน ยังไงกดติดตามไว้ นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ